สวัสดีครับ พบกับทีมงานอย่าเสียใจอีกแล้วนะครับ ผมเช่นเดิมนะครับผม ช่างดอน <laughs> เจอกับผมเช่นเดิม <laughs> ช่างดอนนะครับผมวันนี้พาพี่พาน้องมากินส้มตำ กุ้งสดนะครับผมนี่ กุ้งสด หลายๆตัวเลย นี่ เพียบนะครับผมแม่ค้าใจดี ร้านป๊อกแป๊ก เหมือนเดิมนะครับในหมู่บ้าน ใช้มือ <laughs> วันนี้มี หางหมูย่าง นะครับวันนี้หางหมูย่าง เอามาแก้มด้วย มีหูหมูนิดหน่อยนะครับผมนี่ ก็ไม่ได้เอา ถ้วยน้อยมาใส่น้ำจิ้มนะครับผม ลืม <laughs> มาเด้อมากินด้วยกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวซดน้ำก่อน ซดน้ำซดน้ำก่อน <laughs> มีแค่หมูด้วย ถุงละ20 บาท มาเริ่มมากินด้วยกันนะครับผม ส้มตำกุ้งสด ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ยุโรปอเมริกาทั่วโลกนะครับผมมากินด้วยกันเด้อ มาไม่พูดมากแล้ว อยู่ไหนก็มีนะครับผมฝูงบินต่ำ <laughs> มาอยู่ในป่าก็ยังมี วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ก็ ถ้ามือไม่สะอาดไม่สวยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มือช่างกันอย่างนี้แหละครับ อร่อย รอหางหมูเลยครับ เหนียว <laughs> เหนียวแล้ว เหนียวหมดเลย แซ่บ แซ่บแซ่บนัวนัว แจ่ม แจ๋วเลย มาเด้อมาเด้อ เอาคำใหญ่ๆคำโอ๊ะๆเลยเนาะ ผักบุ้งก็เหนียว <laughs> ขาดยาก เหนียวนะครับผมหางหมู มามามากินด้วยกันครับ เคี้ยวดังกึดกึดกึดนะครับ โอ้ แม่ค้าแกให้กุ้งมาเยอะจริงๆเลย อร่อย เอาหัวมันออกก่อน เปลือกมัน สดน้ำ หางหมูนะ มันต้องหั่นนะครับเนาะเป็นชิ้นเป็นชิ้น <laughs> กินง่าย เอามาทั้งดุนนี่ไม่ได้เรื่องเลย หนังมันเนี่ยถ้าเราย่างแบบ ใหม่ๆนะ กรอบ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 เนาะ แต่นี่มัน นานแล้วครับผม ชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้ง กะว่าจะมาทำนี่แหละครับผมทำคลิป ถือของเข้าร้านลูกค้ามา <laughs> โอ้ยสุดยอด กุ้งตัวใหญ่ๆ ใหญ่นะครับเนี่ย สองตัวเลยสองตัวเลย สุดยอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก หางหมูไม่เอาละ เหนียว ว่าไปแล้วก็เสียดายเนาะ เหนียวอ่ะ โอ้ เอาเปียกหัวมันออกก่อน หางด้วย เอา กุ้งอย่างเยอะเลยนะครับเนี่ย ถูกใจมาก เยี่ยม กินมะนาวล้างคอหน่อย ว้า ว้า สวงสวงสางสาง <laughs> โอเคครับผม ก็กินไม่ค่อยหมดครับ เหลืออยู่นิดหน่อย ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนะครับผม กดติดตามกันเยอะๆนะครับผม เข้ามาคอมเมนต์กัน เยอะๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุข มีเงินมีทองร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ